สวัสดีครับ วันนี้เรามาแต่งรูปโทน dark dark กันนะครับผมด้วยแอป VSCO นะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นก็เลือกไปที่ฟิลเตอร์ เอส สอง นะครับ อยู่ท้ายๆหน่อยนะครับ เลื่อนมาเลย ฟิลเตอร์ เอส สอง นะครับ นี่นี่นี่เจอละ ทีนี้เราก็จะไปลด exposure ลงนะครับ เพื่อให้แบบมันมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราแต่งโทนดาร์กเนาะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเพิ่ม contrast นะครับ ให้เห็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปลด saturation นะครับ เพื่อที่แบบจะให้สีมันลดลงให้มันนวลๆเห็นไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มไปด้านขวามันก็จะแบบชัดแจ๋ว สีส้มไปเลยครับ มันจะเร่งสีครับ แต่อันนี้ทีนี้เราจะมาลดสีนะครับ แล้วก็ไปที่ไฮไลท์นะครับ แล้วก็มาเพิ่มไฮไลท์นะครับ เก็บรายละเอียดด้านหลัง ดึงส่วนที่ต้องการขึ้นมาเนาะ ไฮไลท์ประมาณประมาณนี้ แล้วก็ไป temperature นะครับผม โดยที่การเลื่อนเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นเป็นสีสีม่วง สีเขียว สีเหลืองครับ สีเขียว สีเหลือง เห็นไหมฮะ แล้วก็เลื่อนมาทางสีเหลืองๆนิดนึง โอเค เสร็จปุ๊บก็จะมี tint นะครับ tint ถ้าเลื่อนซ้ายเป็นสีเขียว สีม่วง เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาที่นี่ ประมาณ สามจุดหก นะครับ โอเค เป็นไงล่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเป็นปรับที่ skin tone นะครับ skin tone ก็จะปรับสีผิวอย่างเงี้ย แล้วก็มาลด skin tone ให้พอประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาที่ fade นะครับ เพิ่มความเขาเรียกโทนให้มันตุ่นๆนะครับ ตุ่นๆ fade fade นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นไงฮะ ผมว่ามันก็เท่ไปอีกแบบนะครับผม นี่ครับ จากในรูปก็ไม่ใช่ใครครับผม ผมเองครับ <laughs> ผมเองครับ แต่ว่าเดี๋ยวดีกว่า ทีนี้การแต่งรูปนะครับ มันก็จะมีเห็นด้านหลังไหมครับ มันจะแบบ เราควรจะทำให้มันให้มันเป็นเส้นตรงเห็นไหมครับ จากระยะขอบหน้าต่างเห็นไหมครับ ต้องให้มันเป็นแนวนอนที่มัน มันแบบมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยครับ เราวัดได้เลยจากขอบกระจกหรือว่าจากตรงส่วนที่มันตรงๆครับ เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยรูปเป็นอย่างนี้ ก็ดูแบบ มืดอีกรูปนะครับผม ก็กด save แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ กด save เลย เนี่ยครับ หรือถ้าใครอยากจะมี อ่าก็ copy edit นะครับผม เนี่ย เราก็สามารถเอาไปใช้ในรูปต่อไปได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เนี่ย อีกรูปหนึ่งก็จะเหมือนเหมือนกันเลยครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ ไว้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไงผมจะพิมพ์ รายละเอียดต่างๆไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube I am Joy ไว้นะครับผม I A M M C H O I นะครับผม อย่าลืมติดตามกันนะครับ ไปแล้วครับ